บอสนุหมอลำเสียงวิหคครับ เดือดครับพี่น้องเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวบ่าวเอสิเว้าให้ฟังครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ FC หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสู่ผู้สู่คนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอคนเมืองศรีเหมือนเดิมเช่นเคยผู้ใดเข้ามาแล้วยังบ่ทันได้ติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับพี่น้อง ล่าสุดครับเกิดอะไรขึ้นกับบอสนุหมอลำเสียงวิหคเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นได้ออกมาโพสต์สุดเดือดเลย เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องราวที่ประเด็นเกิดขึ้นที่เพิ่นได้โพสต์ออกมานะครับ ซึ่งล่าสุดครับเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับพี่น้อง มึงคิดลบ มึงเปิดหน้าออกมา แสดงตัวตนออกมา คิดดีไม่ได้เลยเหรอ แล้วก็ตัว E นะครับแล้วอีโมจิรูปควายนะครับ หลายตัวเลยทีเดียวครับพี่น้อง นี่ก็คือว่ากันว่าแล้วก็ FC ประเภทนี้นะครับก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ผู้ที่มาคอมเมนต์แบบนี้เนาะครับพี่น้องเนาะก็ก่อนหน้านี้ก็มีไปคอมเมนต์เว้าถึงผลงานเพลงของอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพรนี่แหละครับเว้าไปถึงผู้ที่มาถ่าย MV น้องปลื้มแล้วก็น้องทอฟฟี่นี่นะครับก็ได้มาร่วมถ่ายเป็นนางเอกพระเอก MV ของเอิ้นขวัญให้อ้ายนี่แหละครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่านี่ละคันน้องปลื้มนี่ออกมาถ่าย MV จะบ่มีคนเบิ่งสิบ่ปังนี่นะครับก็คือเป็น account เดียวกันเป็นรูปพระพิฆเนศซึ่งคอมเมนต์นี่เนาะครับก็เว้าถึงพ่อจ๋านี่ล่ะว่าพ่อจ๋าเปลี่ยนไปจังซั่นจังซี่เนาะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ลงไปเนาะครับว่าจังซี่จ้าพ่อจ๋ามีความสุขจนลืมลูกอาย แล้วซ้อมเสร็จดึกๆก็ไม่ไปส่ง ขับรถกลับคนเดียวน่ากลัวมากทางมืด วันนั้นน้องกลัวแบตหมด แบตรถหมดต้องให้พี่ดลไปส่งพ่อจ๋าไปอยู่ไหน ฝนตกลูกกลับไม่ได้ ก็ไม่เอานอนด้วย ต้องไปนอนกับมามี่ อยากให้พ่อจ๋าทำกับอีหล่าเหมือนตอนอีหล่ามาแรกๆ หล่าไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่พ่อจ๋านั่นแหละเป็นคนเปลี่ยนใช่หรือไม่ ครับพ่อจ๋าลูกป่วยก็ไม่ไปเยี่ยมนี่ครับ เบื้องหลังเฮาบ่ฮู้ดอกว่า เขาดูแลหรือบ่ดูแลเฮาตัดสินใจบ่ได้ดอกครับเฮาเห็นแค่ในคลิปในโซเชียลนั่นคือเป็นบาง บางมุมนะครับ เป็นบางมุมที่แค่บางส่วนของชีวิต แต่เบื้องหลังที่เขาบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ลงโซเชียลนะครับ เราจะไม่รู้ เรารู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นอย่างนี้ เราตัดสินใจคนอื่นบ่ได้นะครับพี่น้องเนาะ เรียกว่ามาแซะมาป่วนอย่างนี้มันก็เป็นการไปทำลายจิตใจของศิลปินนะครับพี่น้องเนาะ ซึ่งบอสนกเองนะครับเพิ่นก็เคยบอกแล้วว่าหลายๆคนที่เขามาอยู่ในองค์กร เพิ่นก็ต้องรับผิดชอบ บ่ว่าจะเป็นนักฮ้องแดนเซอร์ทุกฝ่าย แล้วก็อ๊ะอายเองก็ต้องเป็นสมาชิกในวง ก็ต้องปฏิบัติเหมือนกันในวง แต่เหนือไปกว่านั้นก็คือเป็นลูก เป็นลูกพ่อจ๋านะครับ แต่ด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างเป็นผู้นำ ต้องเบิ่งทุกองค์ประกอบทุกอย่าง แล้วบางเทื่อเอง เขาบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายภาพมาให้เบิ่ง ก็บ่แม่นว่าเขาบ่เหลียวแลบ่เบิ่ง อันนี้ก็ต้องเป็นการให้กำลังใจกันดีกว่านะครับ เฮาต้องเป็น FC ที่เป็นพลังบวก คอยสนับสนุน คอยซัพพอร์ต คอยให้กำลังใจ นี่คือเอิ้นว่าพลังบวกนะครับ เป็น FC ที่คอยเบิ่งอยู่ห่างๆนะครับ บางเทื่อเฮาก็อย่าไป เรียกว่าอย่าไปล้ำเส้น คำว่า FC เฮาเนี่ยคือต้องให้ซัพพอร์ต ให้กำลังใจ ถึงจะเฮ็ดให้ศิลปินนั้นเกิดความประทับใจ แล้วก็สร้างผลงานให้เฮาได้เบิ่งได้ม่วนกัน แต่ว่าบางเรื่องเป็นงานเรื่องส่วนตัวของศิลปินเอง เฮาก็อย่าไปล้ำเส้น อย่าไปก้าวก่ายนะครับ แล้วก็การคอมเมนต์ คือรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ดูแล นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดให้แฟนคลับนี่ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวนะครับ แฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นได้เห็นโพสต์นี้ออกไปแล้ว เพิ่นว่าจั่งใดแน่ หลายๆคนเพิ่นก็บอกว่า นี่ ตาบ่เห็น คือคอมเมนต์คักแท้ อยู่นี่มีแต่พ่อแต่แม่คน พ่อบ่ไปเพิ่นก็ให้คนไปส่ง สิเอาจั่งใดอีกครับ อันนี้คือทางด้านของอ๊อด บุญชลิน นี่ก็คือเป็นศิลปินในวงคือกันนะครับ นี่คือผู้ที่อยู่ในองค์กร อยู่ในคณะหมอลำ เพิ่นก็สิเห็นหมดทุกอย่างเนาะครับ นี่เพิ่นก็บอกว่าเนี่ย ตาบ่เห็นคือคอมเมนต์คักแท้นะครับ หัวหน้าวงเนาะครับ เพิ่นก็มีภาระหน้าที่ที่บางเทื่อก็ติดภารกิจยุ่งยากนู่นนี่นั่น ผู้นี้ก็บอกว่า น้องอ๊ะอายเขาเป็นคนง่ายๆ สบายสไตล์เด็กผู้ชาย ไม่ต้องไปคิดแทนน้องหรอกค่ะ น้องไม่ได้คิดอะไรเลยสำหรับน้องอ๊ะอายแล้วง่ายๆ สไตล์ น้องอ๊ะอายนี่ครับพี่น้องคนนี้ก็ว่าคือน้องอายนี่เป็นลักษณะเป็นสไตล์ผู้ชายนะครับเป็นห่าวๆแน่จักหน่อยนะครับบ่ต้องไปห่วงดอกนะครับ ผู้นี้ก็ว่า มีบางคนบอกเห็นด้วยกับเม้นนี้ไปเจอมาเงึดคักปานมาอยู่นำเขาตลอดหูดีหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็นี่ครับ บันนำคำคูณนี่เพิ่นกะเป็นศิลปินในวงอีกคือกันนะครับเพิ่นก็บอกว่า คนนี้ละ บอสชอบมาป่วนตลอด แล้วก็มีคนมาแสดงความเห็นต่อว่า ใช่ค่ะแม่หนูเห็นมาป่วนว่าแม่กับน้องปลื้มอยู่ ผู้นี้มาแสดงความเห็นต่อว่าจริงเคยเม้นว่าน้องปลื้มกับแม่ปาน นะครับ ผู้นี้ก็ว่า งานพ่อจ๋าเยอะมากใครไปส่งก็ได้ค่ะเพราะพี่จ๋าก็รักน้องมากมามี่ก็รักและช่วยดูแลคุณมาเม้นอะไรทุกคนในวงเขารักน้องคิดได้เนาะ นี่ครับก็เป็น เสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับหลายๆคนก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับสิ่งบางอย่างเนาะ เบื้องหลังเฮา บ่สามารถทราบได้ดอกว่าเป็นจังได นะครับไปตัดสินคน โดยที่เห็นบางมุมแค่นั้น มันก็บ่ถูกต้องเนาะครับพี่น้องเนาะการสิคอมเมนต์หยังเฮาก็ต้อง คิดไตร่ตรองดีๆก่อนว่าสมควรหรือไม่ที่จะมาคอมเมนต์ ในทาง แบบนี้ก็เฮ็ดให้นี่แหละครับ บอสนุหมอลำเสียงหกเนาะครับเพิ่นก็เดือดเลยครับพี่น้องได้โพสต์แล้วก็แคป คอมเมนต์ตรงนี้ ออกมา ให้เห็นเลยนะครับเพิ่นก็ว่านี่ละเปิดออกมาเลยว่าเป็นผู้ใด คือเบิ่งแล้วก็คงจะเป็น เพจอวตารเนาะครับเป็นรูปพระพิฆเนศ เนาะครับพี่น้องเนาะเนี่ยเพิ่นก็ว่าเปิดหน้าออกมาเลยแสดงตัวมาเลย คิดดีบ่ได้เลยนี่นะครับเพิ่นก็ เดือดพอสมควรเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็คือเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะครับบ่าวเอกแนะนำสาระ เกี่ยวกับแวดวงหมอลำ มาฝากพี่ฝากน้อง มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องพบกันกับบ่าวเอกในคลิปต่อไปกันแล้วกันครับสวัสดีครับ